ถามหน่อยไปกินที่ร้านอายเขาไม่มือเลอะขนาดนี้
นี่แฮมแฮมแฮม
You and me go buy
แฮม
buy snack
เอ๊ะ
snack
스낵?
อืม buy snack snack for เด็กๆ
아, why?
you เข้าใจเด็กๆเด็กๆเด็กๆ
Big big. เด็กเด็ก
same kid
Kiss?
เออ <laughs> พาโบ กูออกเสียงผิดตรงยังไงวะเนี่ย ผมออกเสียงผิดยังไงวะ <laughs> No K I D ผมออกเสียงผิดยังไงวะพี่นะคิดมันออกมาคิดอะคิด คิดอะ baby คิดอะ
Kid.
คิด
Kids.
yeah yeah คิด yeah
아, kids.
เออคิดถือ
Kids, baby kids.
อ่า sorry คิดถือ
I think kiss.
No you and me go buy snack for kids.
I think <laughs> yes, kiss. 암냠냠. Kiss.
Go buy snack for
I I think um Charlie um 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 kiss.
No for
어.
คิดคิดสื่อคิดคิดสื่อ same เด็กๆเด็กๆอ่ะ allow my studio เด็กๆอ่ะยัง baby ยัง you go buy some snack for เด็กๆเข้าใจเด็กๆ remember เด็กๆเด็กๆ
เด็กเด็ก
same เด็กๆ same
เด็กเด็ก say? Don't don't know.
in อ่ะ in คิดคิด
Kiss?
อ่า same เด็ก
아, kids same เด็กเด็ก baby
ๆอ่า อืม
เด็กเด็ก
เด็กๆโอเค
เด็กเด็ก 오케이 เด็ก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  for 어 for you ขนม
อืมอืมอืม
ขนม buy เข้าใจเข้าใจเด็กเด็ก.